โอเปร่าเป็นไรคะ
ออฟฟิศกระปุก
งั้นรอที่โรงเรียนก็ได้ค่ะเดี๋ยวจ๋าไปหาเลยเดี๋ยวจ๋ากลับแล้ว ช่วงนี้ทำงานหนักทุกวันแล้วแบบโอเปร่าพูดคำว่าโอเปร่าไม่เจอคุณแม่เลย
อืม
แล้วเมื่อวานก็มารับแล้วนะเขาก็ดีใจมากที่พี่พาไปเซเว่นพอมาวันนี้พี่ติดงานเมื่อเช้ามาส่งแล้วเขาดีใจมากแล้วนี่คือไม่ได้มารับเอ้ยให้ไปเขามา
อืม
ร้องไห้บอกว่าทำไมคุณแม่ไม่มารับโอเปร่า
อืม
กูวางงานเลยค่ะรีบมาเลย
อุ้ย ยิ้มยิ้ม
ใครมา
โอ้โหชุด
ลูกดิฉันเป็นคนเรียบร้อย ลูกเราเป็นคนเรียบร้อย
เออเรียบร้อย
พามาคุณแม่เหรอ พามาทำไมคะ
เอ้ย
ทำไมอะไม่เจอคุณแม่แล้วทำไมอะร้องไห้ปะ หรอที่พ่อบอกเลยนะเดี๋ยวเขาต้องไปทำนู่นนี่นั่นต่อนู่นนี่เขาบอกว่าลูกบอกว่าไม่เจอคุณพ่อคุณแม่เลย
เอ้ย
โอ้โห มาโผล่นี่เลยจ้ะมาส่งตอน7 โมงกลับไป8 โมง ไลฟ์สดอยู่กับคิริว แล้วไปประชุมต่อลูกโทรมาทำไมไม่มารับมารับต่อนี่เดี๋ยวลูกชายอีกคนหนึ่งกำลังจะเลิกแล้ว มีอะไรอยู่ในกระเป๋าคะ อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เขาพกมาจริงๆช่วยทำให้ถ่ายทุกวันผู้ใหญ่กินได้เด็กกินได้ไม่ปวดปิดด้วยแถมใครมีกลิ่นเค็มมีน้ำเปียกเยอะๆน้ำขาวเยอะๆหรือมีอาการคันตัวนี้ก็ช่วยได้
อ๋อ
แอบดูด้วย ว้าวพี่ฟิการเก่งมาก
โอ้โห
เอาไปแล้วมาขายคุณครูกับเพื่อนได้ยัง ใคร
งอน
เขาไม่ให้อุ้มลงบันได
อ๋อ
เขาไม่ชอบให้อุ้มเขาต้องการเป็นผู้ใหญ่เดินเอง
อ๋อ
ฮะ อะไรนะ
เหมือนใครเนี่ย
ที่คุณพ่อเขาไม่ได้แกล้งไปแล้วเขาอุ้มโอเปร่าไปเครื่องบินไงคะเขาเล่นกับโอเปร่าไงคะคุณพ่อ โอเปร่าก็แค่ต้องบอกคุณพ่อไงคุณพ่อไม่รู้คุณพ่อก็เลยขอโทษแล้วก็อุ้มขึ้นโอเปร่าขึ้นมาเดินเองใหม่ไง
ไม่ได้
นี่คุณพ่อตบมือโอเปร่าค่ะ
เย
เย้เก่งมา
้
ก
อ่ะ
แต่มือก็ไม่ได้หรอก
งอน
งอนหนัง
ใจร้ายจุง
คุณพ่อพาไปเซเว่นหันหลังให้ด้วย ตรงไหนคะ อ้าวพอคุณพ่อไม่อยู่ก็ถามหาคุณพ่อ
<laughs>
ไปไปไปพ่อก่อน พ่อไม่ไปใช่ไหม ไปไว้เจอกันเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ